สวัสดีจ้า ยายเตี้ยกำลังเคลือบช็อกโกแลตด้วยจ้า
เว้าจะเข้า
จกน้ำสางบักเลิกเลย
ว่าได้น้ำ
จนว่าได้น้ำ กำ
ภาษาน้ำ
ลังสิอาบ
หาเองก็ได้ตัว <laughs> อยากอาบน้ำ
อยากอาบน้ำอยากอาบขี้ตมเพื่อน จกสางลงบักเลิกเลยจนได้กองก้นตักน้ำสาง อืดโอ้ยเสียดดีแท้ หินกัดเพิ่น หินกัดเพิ่นเลยหาขี้ตมโอบโต อีกมืออื่นเศร้านี่งานหนักแล้วพอ งานหนักแท้ๆมืออื่นเศร้านี่ ต้องพายายเตี่ยอาบน้ำโอ้ย
มาซักไปเปิดน้ำจะเข้านะ
น้ำก็แห้งอืด
เปิดไว้เนี่ย ให้มันเต็มถัง
น้ำก็แห้งอืดเด้
น้ำไหลค่อยๆ
อ ก็แห้งอาบขี้ตม
พุ่นละก๊อก
เอาเต็มที่ยายเอาเต็มที่ก๊อกอยู่นี่ละลูกก๊อกหมองสายยางวิทย์นั่น
ก๊อกอยู่หัน
เอาเต็มที่ยายเอาเต็มที่ตามสบาย เอาที่เธอสบายใจเลยเด้อ เอาที่เธอสบายใจ
หลังจากได้กิน สับปะรดกินกล้วย
ได้กินสับปะรดได้กินกล้วยของเพิ่นเอามาให้กิน
ด็อกเตอร์ชัยนันท์
ด็อกเตอร์ชัยนันท์เพิ่นฝากกล้วยฝากบักนัดมาให้ เพิ่นได้กินแซ่บแล้ววันนี้ก็
200 คะแนน
เล่น
โอ้ยเก่ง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  ว่ามันธรรมดาเด้อยายเตี้ยนี่ สวัสดีสวยโอ้ยอยากกินแตงโม เอาละเฮา ว่ามันเก่งธรรมดาขุดน้ำบาดาลก็ได้ ขุดเอง ขุดเองอาบเอง เต็มเลยขี้ตม เก่งมันเก่งแห้ง <coughs> เก่งเก่งเก่งเตี้ยเอ้ยเตี้ยคือฉลาดแท้ ซ้ำน้ำสีอาบนี่เฮ็ดเองก็ได้ เอาละเฮา ภาษาน้ำ บาดาลขุดเองก็ได้ตัว บ่ต้องไปเสียเงินจ้างคน อยากกินแตงโมวังหันเอาแตงโมมาให้กิน อ้าวสักนี้ก่อนนะครับเด้อ
เอาเต็มที่เลยยาย ขุดสางอาบน้ำเอง ขุดเองอาบเองนักเลงพ่อ <laughs> โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเศร้าแล้ว เศร้าอาบแล้วพ่อแล้ว ห่วย อาบขี้ตมเพื่อบ่ให้ หินกัด เพื่อบ่ให้แมงวันกัด
สนุกเต็มที่เลยมื้อนี้อาบขี้ตม บ่ต้องไปหาไสยาก เฮ็ดเองเลย อาบเอง
จ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ซอยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจ คนเฒ่าเลี้ยงช้างนี่เด้อจ้าช่อง วิถีควาญชราค่ะ สวัสดีค่ะ